ครับผมสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ครับมาขนเพื่องครับผมใส่แรงงานเด็กครับผม แรงงานเด็กกับแรงงานคนทองครับ เอาขนเพื่องตีล่ะโอ้ยนั่งให้หยัง เบิ้ง เอาอุ้ม
นะ
มายกกับแม่มึงน่ะทั้งพี่ทั้งพี่ มายกกับคุณแม่นี่ทั้งพี่นี่ก้อนนึงนี่นี่ ให้มันมีประโยชน์ให้มันใส่ประโยชน์ได้ไอ้ที่แคทตะเกมแคทเกมไม่ได้ครับผมน้องโอมเลย ใส่แรงงานเด็กกับแรงงานคนทองครับผม
อ๋อ ไปเอาออกเลย
ใส่คือพามาเหตุงานพ่อได้หูประโยชน์ครับผม อ่าผมท่านบอกว่าเสียเพื่องเป็นยังครับ
หนึ่ง สอง
เออ สุดยอด สุดยอดดีๆครับผม
ไหน
ยกได้ก่อนเดียวโอ้ยบ่ไหวเลย เดี๋ยวยกเองก็ได้ เออมันจะข้ามแล้วเดี๋ยวลงคอเขาเสร็จวัดก่อน เอางานนี้แหละงานเดียวกับงานอะไรอีก อึ๊บอึ๊บ ถ้ารับบริจาคได้ก่อน คนละหาก่อนนี่ก็บ่ลำบากมาหาอยู่ในวัดดอกพระอาจารย์นะ นี่บอกพระอาจารย์ให้เรา ไอ้ ฮะงานปริวาสไหม
หาอย่างนี้บ่
หาเพื่อง นั่นเพื่องอยู่คนนี้ครับผม เดี๋ยวบอกเราว่ามาต้องให้ไปหาเพื่องที่รถเกียวเขาเกียวไว้แล้วไปกวดหาครับผมหายากครับพี่น้อง เดี๋ยวไปบริจาควัดครับ ค่อยๆค่อยๆขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ
งาน งานไหนก็บ่
นั่นก็มีมันบอก
งาน
ไหน นี่บอก
งานเติกเนี่ยไปบ่เพื่อน
เราขนใจเลย
ยกเลยก่อนเดียวเราก็พากันหายเลย
เฮ็ดหยังจะสั่น อ้อม เพื่อเกือไปถูกระจก
ยัง
เอาเกือบทุกกระจกนะ ให้ยังนะ
เอาเกลือไปถูยังกระจก
ผู้ใด อ้อมบ่ เพื่อกบซื้อกระจก มันบ่แม่นแนวสิมาเฮ็ดจังซั่น
ไปบ่ ไปบ่
บ่ต้อง อุ้ยรถโดดยังไงนี่แม่ โอ้ยโอมรถโดดมึง
ยัง
รถโดดครับพี่น้องเอ้ย พาคนท้องก็ได้หน่อยมายกรถโดด
โดนยัง ยัง
รถถอยลงโน่นครับผม อ่า ขนเพื่องนั่นทีครับผม
ซื้ออะไรหรอก
คนซอยกันให้มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเออขึ้นเหยียบให้เสมอกัน สมัยก่อนผมกะ เล่นเล่นเล่นหัวไปสิละครับผม มันมีประโยชน์ที่กันล่ะ
เอาอะไรเห็นยัง
คนเพื่องให้ไปให้เต็มรถเลยครับเอาไปบริจาคงานปริวาส
เอาอย่าง
เสริมสร้างให้เด็กหน่อยได้เฮ็ดบุญให้ทานกันครับผม
ถึงไหน
สร้างบารมี
ยังอยู่ข้างใน
เฮ็ด หยังกับมีแต่ขึ้นกับขึ้นครับผม
ไหนอยู่ เว้น
น้องอมกับพี่ออมครับ งานปริวาสกรรมอย่าลืมนะครับผมอ่า วันที่อ่า วันที่เก้าครับผม ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดของทุกปีครับผม กุมภาพันธ์ครับผมกุมภาพันธ์งานปริวาสกรรมวัดสว่างอรุณครับผม หมู่หกหมู่หกตำบล
ได้อย่าง
บ้านโคกวัดตำบลตะเคียนครับผมอำเภอกาบเชิงครับพี่น้องครับผมกับหมู่สามครับผม หมู่สามบาทรุ่นตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องงานปริวาสครับผมรวมบริจาคกันเลยนะครับเด้อช่วงนี้ครับผม เดี๋ยวขนเพื่องกัน เดี๋ยวก่อนนึง ไปพอกันอยู่วัดอีกเทื่อนึงครับผม น้องเอิบออกจากคู่นั่นเด้อ เรื่องทับไปออกจากนั้นทำเลยทำเลย
โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยเอ๊ะไม่รู้ไม่รู้
อย่ามาพี่อย่ามาพี่ อย่าไปเลยสักนะ
เฮ้ย
เอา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 
ตัวใหญ่
เอาเหยียบลง ครับผมพี่น้องไปพอกันอยู่วัดครับผมเดี๋ยวผมมาเพื่อนขึ้นรถให้มันเต็มรถครับผมไปพอกันอยู่วัดครับ เสริมสร้างให้เด็กหน่อยหูจักทำบุญครับผม มันเป็นก้าวแรกเล็กน้อยใส่บาตรใส่หยังก็เฮ็ดบุญได้ครับ
จะไปย้อนจะดูเลย จะไป คนนี้รถเลย ต้องจะไป
โอ้ยเห็นมีเพื่องเลยเหยียบซ้ำ
โตเลยนะ เฮ้ย ยันยัน
อ่ะเด้อดังนี้เด้อต้องไปเต็มรถเต็มรถแล้วก็ไปวัดได้เหรอ
ศึกษาก็ ศึกษาศึกษาเด้อเด้อเด้อ เอาขันไป เด็ก เด็ก
บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผมพี่น้องเอ้ย ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม มาทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ได้บุญได้ทานนำครับผมขนเพื่องไปบริจาควัดงานปฏิบัติเพิ่นเนาะเดี๋ยวค่อยพอกันครับผมพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาอันอ้างว้างครับผม แต่งานนี้ยังจงไว้ปลูกทั่วพราอยู่ครับ ว่านทั่วพราหมดเลยบ่อ้างว้างครับผมแบ่ง นี่ นางอีดีเด้อปล่อยผ้าออกไปแล้ว
เดี๋ยวไปมานั่งข้างล่างมันสิตก
ไปนางกำลังก็สิตกไป ไปพอกันที่วัดพี่น้อง
อันนี้จับลง ลงอย่าง โอ้ อย่าเพิ่มเลย อย่าเพิ่ม
วันหยุดครับผมมื้อนี้
เยียบ แบบเต็มเต็ม ไหนเต็มเต็มใช่ไหมพี่ออก เอาอย่าง
แต่ละมือแต่ละเว้นก็ขีดเว้นก็คำเร็วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮ็ดหยังแต่ละมือแต่ละเว้นนี่ บ่ได้พ่อยงพ่อยางเลยครับผมมันเพราะมัน เร็วเหลือเกินแต่สมัยเรียนนะ อุตส่าห์หนีเรียนจนว่าก็ยังแบบบ่คำหมู่จะคำพอเสือ
โอ้มาใส่กัน
เวลาเรียนกับเวลาเฮ็ดงานนี่มันโดนเหลือเกินครับพี่น้อง แต่ว่ามาเฮ็ดงานของเจ้าของนี่แป๊บเดียวครับผมคำเร็ว
แต่โอ้เพชรขาที่
โอ้ครับผมที่ทางหมู่นี้งามดีดี
ถ้าหมอจับเห็นอย่างนี้
ที่ทางเขาบางวัดครับผมสวยงามมาก
เล่นเลยแหละ
ทางเขา
เดี๋ยวมา
มองสิเขาไปวัดครับผม อ่าครับผมวันนี้ครับผม อาจจะเป็นที่ของน้องโอมน้องออมครับผมประมันขยันทำบุญหลายๆครับผม หาเขามาขายให้ อืม
เดี๋ยว
เฮ็ดบุญหลายๆครับผมพาลูกเต่าเฮ็ดบุญหลายๆครับพี่น้องผมสิ
จุดนี้ แล้วไม่
โอ้นี่ครับผมหอดวัดสว่างอรุณแล้วครับผมพี่น้อง
เอายาแก่ ยังไงวะ
วัวควายครับผม
เอายาแก่
วิถีอีสานบ้านเฮาครับผมก็มีวัวมีควายแล้วครับ อืมงัวเขาวัดเลยเนาะ งูยล่ะ เขาวัดเขาวัด เขาวัดเขาวัด
นี่แม่ว่าไปตั้งแต่
นี่ครับผมนี่วัดนี่เขาปริวาสเห็นบ่ฟังเป็นคนมาแล้วครับผม
พอเร็ว
คนเพื่องเอาบุญจังว่า เพิ่นว่า
เขาเขายังเด็กที่สิรับไปไม่ควรโผล่เวลา
หลวงพี่ครับ
ใช่เลย
หลวงพี่ เอาเอาเพื่องไว้ใส่ครับ
เขาอุ้มตายที่กับเรา เวลาอุ้มเด้อไปเลยนะ ต้องกับชัวร์อย่างว่าพี่อ้อม
เอาเอาเพื่องไว้ใส่
พี่อ้อมมาควร โอ้ไหลไปเลย
ครับ ครับผมครับครับครับ สาธุครับผม
นี่สันโนต โน้ต
มองกำแพงบอกคนว่า
จับเอาหมดเลย สุดที่สองขังเนี่ยบอกแก่แก่เลย ไป
เพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วยกางเกงในโอ
ไปวันไหนหลวงพี่อุ มองมองได้ครับมองนี่ปะครับ ครับผม ปิดกัน ไปกันไปขนใส่ของพีของวัน
หมู่บ้านบ่ได้ขน
คือบ่ได้ขน
หยุด
หยุด
เขาไปธุระ
อ๋อ
อันธกสเนี่ยอันนี้เนี่ย
ไปทกสเอาน้องโอม
เออ
เร็ว
มืออื่นมืออื่นเขาจะสิไป
อ้อมออกเร็ว
ไปกวด
น้องโอม
ที่คนจะคน
นี่หว่าไปกับ คนว่ายากคนเพื่อนก่อน
เออแม่นอยู่ดอกเออเอานั้นละ
ปีหน้าเราให้หมู่เพิ่นเอาเพื่อนก่อนมาถวายด้วยยังดีกว่า
แม่นอยู่
มันไง
ก้อนละสิบสิบกว่าบาทเอาไปเงินละห้าก้อน
แมนเอาเฮียนละสี่หาก้อนกับพ่อแล้วครับ
เงินละห้าก้อนก็พอห้าก้อนห้าก้อนสิบก้อน
เฮียหาก็เหลือเพื่อเรื่อยเห็นบ่หาก้อนนี่ก็ซ้ำนี่ประมาณสิบก้อนนั่นแหละอัดอีดีนั่น
เออ นั่นวะว่านี่สิบสิบกว่าก้อนละทีนี่
แมนครับ
มีของการไลฟ์สดเนาะ
อ๋อธรรมดาได้ได้นี่
<laughs> ครับผม ถ่ายคลิป
คนนี้บ่ที่ว่าถ่ายลง YouTube
ครับผม
เออนี่ละ กองหอก็แล้วกอง
ก็ละกองสอง
โอ้ อันอันเก่าตัวนั้นดิใช่จัน
กล้องตัวใด
ก้อนตรงไหน
เอาไปทั้งพี่
เออเคยเคยถ่ายวะ
กล้องตัวใด
ตัวนี้บ่
ครับผม
บ่
เอาลงมานี่คนเดียวเนาะ
มันเรียนนะ
ครับผม นี่เลยพี่น้องครับผมจะได้บอกชาวบ้านนั่น หลวงพี่ก็ต้องบอกคอยนั่น
แล้วก็บอกแหละที่บอกนี่
บอกว่าโอ้ยพี่หนาเฮียนล่ะหลังคาเฮียนล่ะหาก้อนนี่แต่แต่คิดสภาพกัน
ไม่ใช่งูสิงเลย
นี่เหนียวเท่ออกนี่ได้หลายได้กวงได้นี่
งูหนูตีสี่คูณหา
หลายแล้วเนาะ
นะครับผมเดินนี่จะเป็นเดินงานปริวาสครับ
อ๋อนี่ว่าที่ว่าพี่หลอกปลาอะไรเยอะ
ใครครับ
ที่ว่าปลาพี่หลอกอยู่ในปลา
พูนปลาพูน
นี่จักพี่หลอกจักมีหยังกับของอันนั้นเรียนตัวหาทุนเฮ้ยเฮ้ยว่าเฮ้ยโยมอยู่ที่ทางร้อนเนี่ย
ปลาปลาปลาฝากเอาได้ครับ
ว่าสอ่าเกาหูอยู่ จักมีหยังไปเกี่ยวกับเผาเด้ออีปุ๋ยใต้เสียทางลูกหลานเอากับเผาอย่าว่าเด้อแล้วโอ้ยมันก็ฟังนางหัวหลออยู่ทุกวันตอนคืน ตัวคนมึงก็เป็นเนาะ
พี่หลอกไอปลาภาษาเกาต้องมีพี่หลอกครับ
อ่า
อ่านออกเนาะ
ยิ้ม
นี่เฮาลง
มองยังกบถึงยังแรงกว่า
กำลังถ่ายมาคืออะไรกันเรียนหนูมันเรียน มันกำลังถ่ายนะ เรียนโอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
แค่ก่อนละนี่ สองสี่หกแปด
ไม่ใช่มีคอควายตัวแหลกอะไรยัง ทุกคน
อืมแน่นอน
ฮึบฮึบ
ครอบครัว
เหลือกัน ผู้ค้าคุณกะผู้ใด
นี่ครับผม ตัวนี้สิเป็นเดินงานปริวาสนะครับนี่
ใจดี เออ
เดินงานปริวาส เปิดสิจัดร้านท่าหมองนี่แหละครับ เห็นว่าพี่น้องมันก็เอ้ย หมูหลวงพี่หมูอาจารย์มันก็ไปขนเครื่องมาหมดละเดี๋ยวไล่เติมหมดแล้ว แต่ซ้ำนี่ว่าพ่อหรอกเนาะผมวะ
บ่อีกกาไว้อีกประมาณสี่เที่ยว
เดี๋ยวผมจะขนมาให้อีกรถหนึ่ง
เที่ยว มืออื่นเขาจะไปเคลียร์ให้คุณแล้วคุณ
ข้างไหน
ข้างหน้าตะสมคุณไหม
บอก
ข้างหน้าสมตะท่านกับทางหน้าเจโพ
มือนเสาผมจะไปหาคนมาให้อีกเจ็ดรถหนึ่งเสา ทางมันบ่ค่อยดีผมเลยขนมาทำนี่ก่อน
มันรอ อู้อู้ ดูวัดได้ไหมครับกันดีแล้ว
เหลือ
โอ้โห
ยังเหลืออยู่ทางมองวางอาหารนะ
ครับ
อีกรถหนึ่งสองรถนี่นะ
ไปกันไปขนใส่ของพีของวัน
หมู่บ้านบ่ได้ขน
อู้
คือบ่ได้ขน
หยุด
หยุด
เขาไปธุระ
อ๋อ
อันธกสเนี่ยอันนี้เนี่ย
ไปทกสเอาน้องโอม
เออ
เร็ว
มืออื่นมืออื่นเขาจะสิไป
อ้อมออกเร็ว
ไปกวด
น้องโอม
ที่คนคน
นี่หว่าไปกับ คนว่ายากคนเพื่อนก่อน
เออแม่นี่หรอกเออวันนั้นละ
ปีหน้าเราให้หมู่เพิ่นเอาเพื่อนก่อนมาถวายด้วยยังดีกว่า
แม่นอยู่
แม่น
มันไง
ก้อนละสิบสิบกว่าบาทเอาไปเงินละห้าก้อน
แมนเอาเฮียนละสี่หาก้อนกับพ่อแล้วครับ
เงินละห้าก้อนก็พอห้าก้อนห้าก้อนสิบก้อน
เฮียหาก็เหลือเพื่อเรื่อยเห็นบ่หาก้อนนี่ก็ซ้ำนี่ประมาณสิบก้อนนั่นแหละอัดอีดีนั่น
เออ นั่นวะว่านี่สิบสิบกว่าก้อนก็สุด
แมนครับ
มีของการไลฟ์สดเนาะ
อ๋อธรรมดาได้ได้นี่
<laughs> ครับผม ถ่ายคลิป
คนนี้บ่ที่ว่าถ่ายลง YouTube
ครับผม
เออนี่ละ
ไม่กวนมากวนเร็ว
อืม
เร็วแล้ว เดี๋ยวมืออื่นผมจะมาอีกครับหลวงพี่
เออมันลงไปบางเดียวนี่แหละ
อืม
บางแรกบางเดียวเนาะ
ก่อน มันง่าย
โอ้
งานปฏิบัติจากมือมือไหนครับหลวงพี่
วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบเอ็ด
บ่
อ่า
อาจารย์นี่เพิ่นมาจากสนมเออ
มาซอยงานไล่ไล่
มาโดนแล้วบ่ครับผม
ซอยงานมาด้วยล่ะ
กลุ่มกลุ่มกลุ่มไหนมาซอยงานได้นี่
เออ
เออเตรียมงานใส่เพิ่นเตรียม
เตรียมงาน
เพิ่น
งาน
ซอยบ่ได้
มาจากอำเภอสนมครับผม
เดี๋ยวจะได้ดึงตอกสายไฟออกสายไฟอยู่อยู่
ผมปัดโท
ไฟนี่นี่นี่เตรียมบนเลยอันนี้ว่าเอาจ้า
อ่ะกวดออกกวดลงไป ถ้าคนเพื่องมาเอาบุญ
มาบุญในกันเด้อ
เอาบุญแล้วกันนะครับพี่น้อง
ทีละก่อนสองก่อน ว่าไป
ถ้าบ่มีก็ เอามาไอ้เหลือแต่จิตตาเนาะเจ้าละก้อนสองก้อนก็เอามาหรอกครับผม
ก่อนสองก่อนก็
ให้แต่เอามาครับ
สื่อซอยนี่เขาก็มาถวายวัดได้บุญ
ต่อไปก็สิเป็นเป็นปุ๋ยครับแมนครับแมน มาที่นี่
แต่ปากห้องนั่งมือเอาห้อง
งานปริวาสแล้ววันที่เก้าแม่นบ่
วันที่สิบสิบเอ็ด
สิบฮอดสิบฮอดอะไร
สิบเอ็ดหอยยี่สิบเอ็ดกุมภา
ฮอดยี่สิบเอ็ดกุมภาครับผมของทุกปีครับ งานปริวาสกรรม
บ่ได้ไปไหนในป่ายบ่
ครับผมได้สิไปเปิดเบิ่งในไป
บ่ป่ายมันอยู่สี่แยกไหม
ครับผม
ตายเลยนั่นนี่นั่นละป่ายมันยังตึงๆอยู่นั่น
เอาไม่กวาดไว้นี่แหละมองนี่แหละเพราะเอาไว้กวาดอีกนี่มองเฟื่องนี่แหละ ผู้ใด
พอนี่
พอแล้ว
ฟาดอาจารย์ตัวนี้
พอนี่พอนี่
พอนี่ตัวนี้ เดี๋ยวมือที่พาไปคนเพื่อง
อื่นโยมสิพาไปเอาไข่ มาไข่อ๋อ
<laughs> ไปไปไปลาอาจารย์เร็วยกมือไหวเร็ว ไปครับผมลาแล้วครับผม
เอาสาธุ
ครับ
สาธุ
ไปแล้วครับผมลงพี่นิน
เอาเข้าไปโรงเรียนมาหมด
ไปใจฟันดีป่ะ
เอาไปที่นี่
รอครับผม
บ่
เดี๋ยวมืออื่นจะค่อยมาอีกดิภาพภาพพี่นินแล้วไปครับผม
ยาวเลย ก็เออ
ผมมาบวชเขาปริวาสกรรมอยู่วัดเดียวแล้วครับผม นี่มังล้านถ้ำเพิ่นก็มีเพื่องมีอย่างครับผม แต่ก็เตรียมงานแล้ววันที่สิบวันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดครับผมของทุกปี
เหม็น
เดือน
ร้อน
นี่ครับผมเป็นป่าธรรมชาติเดือนกุมภาพันธ์ครับผม
ไปบ่
ของทุกทุกปีครับผมพี่น้องไป
จอยอยู่ ไป
มาเอาบุญด้วยกันนะครับเด้อคนเพื่อนคนยังมาเอาบุญครับผม ซ้ำมีเวลาครับผมวานหอดมือกะพ่อได้คนเพื่อนคนยังมาครับผมบริจาค อ่าข้าวสารอาหารแห้งครับผมน้ำน้ำปะนะข้าวต้มด้วยกันนะครับผมงาน ประจำปีครับผมพี่น้องเด้อ
โอ้
เป็นงานประจำปีครับผม
เกือบตีละ
ข้าวสารอาหารแห้ง
นั่งหลังกดมวน
ครับผม ถ้ามีจิตศรัทธาก็บริจาคมาผ่านทางอ่า บ่าวน้องวัชกรก็ได้ครับผม ครับโอ้ยทาง วัดครับผม วัดสว่างอรุณหมู่สามหมู่หกตำบ้านโคกวัดตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผมพี่น้องจะได้เห็นพระธาตุของอาจารย์มหาสมครับผมพระธาตุอัฐิของพระพุทธเจ้าด้วยครับผม ทำมางานปริวาสกรรมครับผม เอาบุญเอาท่านให้กันครับผมพี่น้องครับทุกผู้ทุกคนครับผม